ชิน บัดดี้ไฟท์
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ปอ วันนี้จะเจาะลึก Deck Profile ดราก้อนเวิลด์สายกองพลมังกรโลหิต ได้ของเสริมจากชุด SCBT 01 เป็น deck เน้น monster ยืนช่องกลาง soul เยอะ ใน soul มีความสามารถหลากหลาย เน้นช่วงเริ่มต้น Attack Phase ยกเลิกเทคคู่แข่ง บังคับมาโจมตี Deadly Eye ถ้า monster คู่แข่ง defense ไม่หนาพอ โดน Counter Attack ร่วงแน่นอน เรามาลูมิไนท์บัดดี้ไนท์แมนกันเถอะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลัก ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ บัดดี้เนตรซากโลหิตเดลี่ไอ call cost จ่าย3 gauge นำ4ใบบนสุดเข้า soul เมื่อเริ่ม Attack Phase คู่แข่งเลือก monster ที่ stand อยู่ทุกใบ จนจบ turn นี้ยกเลิกความสามารถของการ์ดที่เลือก และการ์ดเหล่านั้นต้องตีการ์ดใบนี้เป็นใบแรก และจะ counter attack ใส่ทุกคนที่โจมตีมา Counter Attack คือจะทำลาย monster ที่กำลังโจมตีมาทุกใบที่มี defense น้อยกว่าหรือเท่ากับ power ของการ์ดใบนี้ มีสกิล Double Attack Soul Guard Counter Attack ต่อไป monster ขาวซีดไซเรนไวส์ call cost จ่าย1 gauge นำ1ใบบนสุดจากกองการ์ดเข้า soul ถ้ามี monster กองพลมังกรโลหิตใบอื่นที่มีไซส์3ดั้งเดิม ไซส์ของการ์ดใบนี้ลดลง 3 Counter Act เลือก monster กองพลมังกรโลหิต1ใบบนสนามของเรา จ่าย1 gauge ถ้าจ่าย stand การ์ดที่เลือก เอามาลุกเดดดี้ไอตีได้1 wave ต่อไป monster ดาบอสงไขย Eternity Edge มีสกิล Act นำการ์ดใบนี้จากมือเข้าสู่ soul กองพลมังกรโลหิต1ใบบนสนามของเรา ถ้านำเข้าจั่วการ์ด1ใบเอามาเปลี่ยนมือ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของกองพลมังกรโลหิตการ์ดใบนั้นได้รับ power บวก 3,000 และ critical บวก1และได้รับ penetrate ถ้าอยู่ใน soul เดดี้ไอมีใบนี้ 4 ใบ จะได้บวกถึง 4 คริตีออก 7 คริและได้บวก power อีก 12,000 รวมกับเดลี่ไอเป็นตี 24,000 ต่อไป monster การละเล่นของปีศาจ Deep Lurker มีสกิล Act นำการ์ดใบนี้จากมือเข้าสู่ soul ของกองพลมังกรโลหิต1ใบบนสนาม สกิลที่ 2 กองพลมังกรโลหิตที่มีการ์ดใบนี้อยู่ใน soul จะไม่ถูกถอด soul ด้วยความสามารถคู่แข่ง เทค3ใน turn ของคู่แข่งถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของกองพลมังกรโลหิต เมื่อ monster ของคู่แข่งถูกทำลายด้วยผลจากการ์ดของเรา ได้ชาร์จ1 gauge ได้ heal 1 life ยิ่งมีใบนี้หลายใบ ได้ชาร์จได้ heal เยอะขึ้น ต่อไป monster อาพรทมินแบ็คคอร์ด มีสกิล Act นำการ์ดใบนี้จากมือเข้า soul กองพลมังกรโลหิต1ใบ ถ้านำเข้าได้ชาร์จ1 gauge เมื่อกองพลมังกรโลหิตที่มีการ์ดใบนี้อยู่ใน soul โจมตีทำลายการ์ด1ใบบนสนามของคู่แข่งยิ่งมีหลายใบตี1ครั้งเลือกทำลายได้หลายใบ ต่อไป monster ฝันมืด Shadow Surf เมื่อ monster บนสนามของคู่แข่งถูกทำลาย ถ้ามีกองพลมังกรโลหิตใบอื่นบนสนามของเราชาร์จ1 gauge จั่วการ์ด1ใบ ความสามารถนี้ใช้ได้1ครั้งใน1 turn ใน turn เราถ้า monster คู่แข่งถูกทำลายได้ชาร์จจั่ว ใน turn คู่แข่งถ้า monster คู่แข่งถูกทำลายอีกได้ชาร์จจั่ว คุ้มจริงๆ ต่อไป monster เจ้าหญิงทมิฬอาบโลหิตเมโลเอลลิส ถ้าเราจะ call กองพลมังกรโลหิตจำนวน gauge ที่ใช้ในการ call cost ลดลง1 gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามสามารถทิ้งมือ1ใบ ถ้าทิ้ง นำ monster กองพลมังกรโลหิตที่มี Eye อยู่ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดไม่เกิน1ใบขึ้นมือสับกอง เป็นใบ search นั่นเอง ต่อไป monster ราชันปราชญ์ผู้เป็นอมตะเขาดอนเป็นโอมิลอสเมื่อเริ่ม Attack Phase ของผู้เล่นทุกคนถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในช่อง drop เราสามารถจ่ายพลังชีวิต1หน่วยเพื่อ call จากช่อง drop ได้ เทค2เมื่อ monster ใบอื่นบนสนามของเราจะถูกทำลายด้วยการ์ดของคู่แข่ง สามารถนำการ์ดใบนี้ลงช่อง drop เพื่อให้ monster นั้นยังคงอยู่บนสนาม เอามากันทำลายได้1ครั้ง ต่อไปเวทมนต์ Buddy Option เลือกใช้ความสามารถ 1 อย่างจาก 2 อย่าง เทคแรกจนจบ turn นี้ buddy 1ใบบนสนามของเราได้รับ power บวก 5,000 และ penetrate เทค2นำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul item หรือ monster 1ใบบนสนามของเรา และตราบเท่าที่การ์ดนี้อยู่ใน soul ของการ์ดบนสนามของเรา ความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถคู่แข่งกันยกเลิกเทคนั่นเอง ต่อไป item แหวนแสงนิรันดร์ Dazzling Ring Equip cost จ่าย1 gauge พลังชีวิต 1 หน่วย การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้ต่อให้มีกองพลโลหิตอยู่บนช่องกลางก็ตาม เทค2 monster กองพลโลหิตทุกใบ ไม่ถูกทำลายด้วยผลจากการ์ดคู่แข่ง เทค3ลดความเสียหายที่เราได้รับนอกเหนือจากการโจมตีลดลง 1 หน่วย เอฟเฟกต์การ์ด G1 life ใบนี้จะ reduce dam ให้นะครับ ต่อไปเวทมนต์พิธีกรรมต้องห้าม Taboo Ritual ชาร์จ2 gauge ถ้ามีกองพลโลหิตไซส์3ได้ heal 2 life ได้จั่วหนึ่งร่ายการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้ง เอามาเติม gauge เติมพลังชีวิต ต่อไปเวทมนต์การเปิดตัวสุดอลังการกาซีออโซ สามารถใช้ได้ถ้าบนสนามมีกองพลมังกรโลหิตบนสนาม ดู 3 ใบ 1 ใบเข้า gauge 1 ใบขึ้นมือ อีก 1 ใบเอาเข้า soul หรือทิ้งก็ได้ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้ turn ละ1ครั้ง เอามาเลือกของเข้า soul ต่อไปเวทมนต์วิญญาณที่สอดประสานเรเซงเด็กนำใบนี้เข้าสู่ soul กองพลโลหิตบนสนาม1ใบ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของกองพลมังกรโลหิต คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดจากช่อง drop ได้ และถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของกองพลมังกรโลหิตการ์ดใบนั้นได้รับ defense เพิ่มขึ้น 3,000 และมี move ห้ามอีกฝ่ายขุดหลุม และได้บวก defense และเราได้ move ด้วย คุ้มจริง ๆ ต่อไปเวทมนต์ภาพมายานิรันดร์ Infinite Phantom สามารถใช้ได้ถ้ามีกองพลมังกรโลหิตบนสนาม และมี monster บนสนามคู่แข่งถูกทำลายใน turn นี้ เคาน์เตอร์เราได้ heal 2หน่วย จั่วการ์ด2ใบ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn ถ้าใน turn เรา monster อีกฝ่ายโดนทำลาย เราร่ายใบนี้เราได้ heal 2จั่ว2
ถ้าใน turn อีกฝ่ายก็ได้ heal 2จั่ว2
เอามาช่วยเติมทรัพยากรในช่วงขาบุกและขารับ ต่อไปเวทมนต์พันธกิจโมงยามมังกร ดากิออนจัดสามารถใช้ได้ถ้าบนสนามเรามีกองพลมังกรโลหิต Cast cost จ่ายพลังชีวิต1หน่วย เลือก monster กองพลโลหิต1ใบ เปิดการ์ด5ใบ นำ2ใบเข้า soul นำที่เหลือเรียงเข้าใต้กองการ์ดเอามาเพิ่ม soul นั่นเอง ต่อไปเวทมนต์ฝันพิษอันธการดีไซน์มิลาเคาน์เตอร์เลือกกองพลมังกรโลหิต1ใบบนสนามของเราจนจบ turn นี้ครั้งต่อไปที่จะถูกทำลาย ยกเลิกการถูกทำลาย และได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 2 หน่วย เอามากันทำลายนะครับ ต่อไปเวทมนต์ Dragonic Exchange
ชั้น1 gauge ดู gauge ทั้งหมด1ใบขึ้นมือ เอามือ1ใบไปแปะ gauge
ร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn ได้เลือกของใน gauge นะครับ ต่อไปเวทมนต์มังกรสวรรค์ชั้นฟ้า สามารถใช้ได้ถ้า drop ของเรามี 10 ใบหรือต่ำกว่า มี 10 ก็ร่ายได้นะครับ Cast cost จ่าย1 gauge พลังชีวิต 1 หน่วย นำ3ใบจากช่อง drop เรียงเข้าใต้กอง ถ้าทำจั่วการ์ด2ใบไล่ได้เพียง1ครั้งใน1 turn ต่อไปเวทมนต์ King of Dada สามารถใช้ได้ถ้าบนสนามของเรามีกองพลมังกรโลหิตนำการ์ดไม่เกิน1ใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul ของกองพลมังกรโลหิต1ใบชาร์จ1 gauge จั่วการ์ด1ใบ ได้เลือกหลุมเข้า soul ได้ชาร์จจั่ว เดี๋ยวเราไปชม test deck list กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง test deck list นะครับผม โดยผมจะจำลองการเล่นนะฮะปึ๊บปึ๊บ อันนี้ผมก็เข้า turn จั่วนะครับผม แล้วก็ชาร์จจั่วไปก่อนนะฮะ แล้วก็ลงครับ เมโลเอลลิสนะผมทิ้งมือ1ใบนะครับผม ทิ้งใบนี้นะฮะ แล้วก็ search การ์ด1ใบที่เป็น Deadly Eye นะครับผม ชึบ ลงมา search ไม่พอนะครับผม ใบนี้ยังช่วยลด call cost ของ Deadly Eye นะครับผม ก็เหลือจ่ายแค่2 gauge จาก3 gauge นะครับผม แล้วก็ top deck 4ใบนะครับผม เข้า soul นะฮะ ชึบโอเค top deck 4ใบเข้า soul ปึ๊บ แล้วก็ พอเรายืนนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะไล่ใบฟาร์มของเราต่อนะครับ ก็จะเป็นการเปิดตัวสุดอลังการ เปิด3นะฮะ1ใบ1ใบขึ้นมือ1ใบเข้า gauge 1ใบเข้า soul นะครับผม หรือจะทิ้งลง drop ก็ได้นะ แต่ส่วนมากเราก็ยัดเข้า soul กันทั้งนั้นแหละ แล้วก็ ต่อด้วยเวทนี้ผม King of Dada นะครับผม ใบใหม่จากชุด SCBT นะครับนำ1ใบเข้า soul ก็เอาตัวที่มี ความสามารถใน soul ครับผมเข้า soul แล้วก็ชาร์จจั่วชึบชึบ ชาร์จจั่วเสร็จปุ๊บจั่วได้ภายนี้ก็เอา Edge เข้า soul นะผม ก็จะบวก 3,000 แล้วจั่ว1นะครับผม แล้วมี Penetrate นะฮะ แล้วก็ไล่ต่อเลยครับ พิธีกรรมต้องห้าม ชาร์จ2 gauge นะครับผม แล้วก็ถ้ามีไซส์3ได้ heal 2 life นะฮะ แล้วก็จั่วการ์ด1ใบนะครับผมแล้วพอ gauge เรามากขนาดนี้นะครับผม เราก็ใช้เลยครับ Draconic Exchange นะครับผม ชาร์จ1 gauge นะครับ เปิด gauge ทั้งหมดดู แล้วก็เอา1ใบนะฮะ ขึ้นมือส่วนมากก็เก็บใบนี้เยอะๆนะครับ ภาพมายานิรันดรนะฮะ พอ เอาขึ้นมือนะฮะ แล้วเราก็ต้องเอามือ1ใบกลับไปแปะด้วยนะครับผม อะไรที่ไม่ได้ใช้สมมติว่าหลุมเกินนะฮะ ก็ใบนี้ไปแปะนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็ประมาณนี้นะฮะในการฟาร์มนะครับ เรามาดูการตั้งคำดานของ Daily Eye กันเลยครับ ส่วนมากก็จะมี Melo Ellis แน่นอน แล้วก็ มี Surf นะครับผม แล้วก็มี Buddy Eye นะครับผม แล้วก็โซแบบดีๆเลยนะฮะ ก็จะเป็น ใบนี้ก่อนนะครับ Deep Lurker นะฮะ การถูกถอด soul นะผมเห็นทำลาย เห็น monster คู่แข่งถูกทำลายใน turn คู่แข่งได้ชาร์จ heal นะครับ แล้วก็ เวทนะครับผม บอกว่าการ์ดใบนี้ได้รับ Move และ Defense เพิ่มขึ้นอีก 3,000 แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดจากช่อง drop ได้นะผม มันจะเป็น ห้ามถูกถอด soul ห้าม call จากช่อง drop แล้วก็ใบนี้มาการยกเลิกความสามารถนะครับผม แล้วก็ใบนี้เอามาเมื่อตีทำลายการ์ดคู่แข่ง1ใบนะฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายครับผม ใบนี้ช่วยในการบวกคีนะฮะ และบวก power ให้กับ Daily Eye นะครับ แล้วก็เราจะใส่แหวนนะครับผมเคลือบอีกทีจะเป็นแหวนแสงนิรันดร์นะครับผม ก็เคลือบบอร์ดนะครับ แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายตี penetrate มาแล้วก็เราจะได้ลดค่าความเสียหายจากความสามารถลดลง 1 นะครับผม แล้วพอบอร์ดแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะบอร์ดขาบุกนะบอร์ดขาบุกเราก็จะเอาคนนี้ออกไปก่อนนะครับผมพอเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ ทำ call cost ของเขานะผมจ่าย1 gauge นะฮะ แล้วก็นำใบบนสุดเข้า soul นะครับผม ใบนี้เทคคือเคาน์เตอร์เลือกการ์ดหนึ่งใบจ่าย1 gauge ลุกลุกกองพลมังกรโลหิตนะฮะ ก็จะเป็น Deadly Eye ตี double attack แล้วก็เสร็จแล้วก็ จ่าย gauge ให้นะครับผม เลือกลุกนะครับ Deadly Eye ก็ตีได้อีกทีนะครับผม ก็เรียกได้ว่าค่าหนักหน่วงประมาณนี้ครับผม แล้วก็ถ้าเรามีใบเขาดอนอยู่ในหลุมนะครับผม เมื่อเริ่ม Attack Phase นะฮะ เราอาจจะเอาใบนี้ออกมาจากหลุมนะฮะเพื่อ call ทับนะครับผม แล้วก็สามารถกันทำลายให้การ์ดหนึ่งใบได้นะผมส่วนมากก็ให้ Deadly Eye นะฮะ ประมาณนี้เป็นต้น เดี๋ยวต่อไปเราไปดู sideboard กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง sideboard นะครับ ใบแรกครับผมเวทมนต์ Machining Sacrifice นะครับผมร่ายการ์ดใบนี้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้น Cast Cost นำ monster บนสนามของเรา1ใบลงช่อง drop นะฮะ แล้วก็ counter call monster size 3หรือสูงกว่าจากช่อง drop ของเรา1ใบนะฮะ โดยจ่าย call cost ก็คือเอาไซส์3ลง call size 3นะครับผม Deadly Eye ก็จะกลับมามี soul ถึง 4 ใบอีกครั้ง ต่อไปเวทมนต์ดากอสวาว cast cost ถอด soul จากการ์ดบนสนามของเรา 1 ใบ และจ่าย1 gauge counter เลือกใช้ text 1อย่างจาก 2 อย่าง text แรก เลือก monster 1ใบบนสนามคู่แข่งถอด soul ทุกใบและทำลายการ์ดใบนั้นเทค2ทำลายการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่ง ถ้าทำลายได้ได้จั่ว1นะครับ เอามาตัวไหนมี soul เยอะนะครับผมจับถอด soul แล้วก็ทำลายทิ้งนะครับ ต่อไปเวทมนต์พ่ายแพ้ทั้งคู่ สามารถใช้ได้เมื่อ monster บนสนามของเราถูกทำลาย cast cost จ่าย1 gauge counter ถอด soul 1ใบจาก monster 1ใบบนสนามคู่แข่ง และทำลายการ์ดใบนั้นแลกกันเลยนะครับ ต่อไปเวทมนต์การเอาคืนแสนสง่าเอเลนเกนเต้ในการโจมตีของ turn คู่แข่ง สามารถใช้ได้ถ้ามีกองพลโลหิตบนสนามของเรา cast cost จ่าย1 gauge counter ยกเลิกการโจมตี และทำลายการ์ด1ใบที่กำลังโจมตีมา ถ้าอีกฝ่ายลิงก์ตีมาไม่มีการทำลาย โดนทำลายแน่นอน ต่อไปเวทมนต์เวทมังกร Hiding Bomber สามารถใช้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้น cast cost จ่าย1 gauge counter นำ monster 1ใบที่มี defense ไม่เกิน 5,000 บนสนาม กลับขึ้นมือเจ้าของหรือทำลายก็ได้ ยิงหรือยกนั่นเอง และสุดท้ายเวทมนต์ดาโกแทมนะครับผมจะขาดไม่ได้เลยนะครับผม cast cost จ่าย1 gauge พลังชีวิต 2 หน่วยนะครับเคาน์เตอร์เลือกการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่งใน turn นั้น การ์ดที่เลือกจะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเอง เอามากด Vanity Destroyer ก็ได้นะครับ ห้ามตี อย่าลืมกดติดตาม YouTube Kidzncardz Channel หรือ Facebook ไทย Buddyfight จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ได้เลยครับ อ่านทุกคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ